โอ้ ไม่หลุด อันนี้คือไม่หลุดแน่นอน เพราะอะไรล่ะฮะ มากระชากคอเสื้อมาตะกี้
極悪鬼スルトロッチの弟子スカークだ。
มาเรานับ10ใหม่ก่อนเลย10 10 20 30 40เฮ้ย ดาเรีย เฮ้ย ก่อนอื่นเลย ขออนุญาต ขออาวุธก่อนแล้วกัน1ชิ้น โอ้ อย่าบอกนะ จะเหลืออะไรล่ะ มันคงไม่ใจดีขนาดนั้นหรอกใช่ไหม นะ เกินไป30 5ออกไวเว้ย สวยเลย very good มา ขอสีฟ้าฟ้า ของ Skirk อุ้ย อ๋อ แถมสักอันไหม ผมขอเอง6ตัวนะครับผม Skirk นะครับผม ออกเร็วๆนะเข้าใจปะ นะ สกิปกดเท่าไหร่วะ20แล้วปะ20 30 30เหลือ2ตัวแล้ว เอ้ย ตัวหนึ่งแล้ว มาผม Skirk นะ Skirk มาฮะ มา ต้องมาแล้ว very good 10 โล เฮ้ย ออกไวเว้ย2ทองหรือไม่2ทอง Skirk come on ก็ยังดี ถือว่าแถมอันเนี้ย10 10 20 30 40 20อุ้ย รัว2ทองไหมอ่ะ ไม่เบิ้ลให้หน่อยล่ะ เอ้ย มาฮะ สีสองแล้ว yes ต่อไปครับ สีสาม come on 20แล้ว30 40 40เอาไปหน่อย50 50อย่างได้แล้ว โอ้ เอ้ยไปเลย เดี๋ยว ขอสองทองได้ไหมอ่ะ ไม่ขอละ เฮ้ย ไม่หลุดว่ะ แถม คนที่เผลอ 10 20 30 40 โอ้ยได้ไหม แต้มมันหมดปะวะ มาแล้ว ไม่น่าหลุด มึงอีกแล้ว ประจำเลยนะเราอะ แขกประจำอะ20 40 50 60 โอ้ 70 double ใช่ไหมโอ้โห ไม่เคยเบิ้ลให้เลย ไป10 10 10 20 30 40 10 20 30 40แล้ว 30 30ไม่หรอ 40 50 60 70 80 ออกจริงเว้ย มา อ๋อ แถม double ดีโอเนี่ย20 โอ้ โอ้โห ยิ่งไปไกลเรื่อยๆเว้ย เกินไป เกินไปเพ่ อันนี้ไม่ต้องรู้ละอันนี้การันตี นะ ไปอันนี้ต้องออกละ ต้องแถมไหมล่ะโอ้ไม่แถมเว้ย อันเดียวเองฮัลโหล C6ครับผม C6 เร็ว ออกเร็วหน่อย เร็วๆดิ มา ฮึบอ้าวซะอย่างนี้ นะ ยังไง อ๋อ บ้า เป็นไงโอ้โหเพชรเหลือๆ เดี๋ยวก็เชี่ยแล้ว